สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ After Taste ครับผม
Taste ครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในซีรีส์ของ Coffee เหมือนเดิมนะครับก็เป็นวิวที่หลายๆคนคุ้นเคยแต่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
อ่าฮะ ไม่เจอกันนานๆได้วันนี้ครับเราก็มีกาแฟแบบว่าพรีเมียมชั้นดีเลย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะเด็ด
อย่าบอกนะ
ลูกค้าเหรอ ไปแล้ววันนี้เรามีลูกค้าเข้านะซึ่งก็คือนี่เลย
ผมขอถือถุงให้ดูก่อนเลยนะครับ
มาช่วยกันถือช่วยกันถือครับนะก็คือร้านลูกโรสเตอร์นะครับเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้
ครับ
100% นะพรีเมียมด้วยมาจากดอยช้างจังหวัดเชียงรายนะครับกาแฟเขาเนี่ยก็จะปลูกที่ความสูงประมาณ
ครับ ครับ
1,400 แล้วก็ process เนี่ยเขาจะเป็น process wash process ทั้งหมดเนาะ
ใช่เป็น100%หมดเลย
ใช่ซึ่งตัวกาแฟเขาเนี่ยเขาก็จะมีการคั่ว4ระดับด้วยกันคั่วแบบอ่อนเขาจะใช้
ครับ อืม อืม
code name ว่าเป็นแบบ light
อ่า
แล้วก็เป็นคั่วกลางอ่อนอันนี้เขาจะใช้เป็น city แล้วก็เป็นคั่วกลางเข้มอันนี้เขาใช้เป็น
ครับ
full city ก็สุดท้ายคือคั่วเข้มชื่อว่า
ฟู
dark แหละ
คือจริงๆวันนี้เนี่ยเราสั่งมาทั้งหมด4รายการด้วยกันเป็น4ระดับการคั่วก็คือคั่วอ่อนคั่วกลางเข้มคั่วกลางอ่อนแต่ว่าเราไม่ได้เอาคั่วเข้มมาเพราะว่าถ้าเราคั่วเข้มมาเกรงว่าคืนนี้จะไม่ได้นอนนะครับ
อ่า คืนนี้อาจจะไม่ได้นอนโอเค
เพราะฉะนั้นเราเอาแค่3ถุงก็แล้วกัน
ก็จะมาชิมเป็นเมนูของอเมริกาโน่ร้อนเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่แล้วเรากินอเมริกาโน่ร้อนอเมริกาโน่เย็นเป็นปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะคุ้นเคยกับการชิมแบบประเภทนี้เราจะได้บอกได้ว่ารสชาติเป็นยังไงในฐานะที่คนแบบกินแบบบ้านๆแบบเราอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวนี้
อืม ใช่ ใช่ใช่ อืม อ่าโอเค
step ก็คือเราจะชิมคั่วอ่อนก่อน
คั่วอ่อนก่อน
คั่วอ่อนร้อนเย็นนะครับแล้วก็เป็นคั่วกลางร้อนเย็นแล้วก็คั่วเข้มร้อนเย็นตอนนี้ผมบดกาแฟมาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งกาแฟนี้ต้องบอกก่อนว่าเราชงผ่าน
คั่วเย็นโอเค ครับ
Flair เอสเปรสโซ่นะครับโดยใช้โดสเนี่ยอยู่ที่18กรัม
อือฮึ ครับ
อุณหภูมิน้ำอยู่ที่92องศานะครับก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยพูด detail นิดนึงจะได้รู้ว่าชงยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า มี detail นิดนึง เผื่อไปชงตามอะไรอย่างนี้ครับ
ครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะก็คือผมมีเครื่องบดกาแฟแบบมือหมุนซึ่งเป็นของ Timemore นะครับก็ใช้11คลิก
ครับ ครับ อ่าโอเค
บอกละเอียดขนาดนี้นะครับไปชงตามกันได้
ได้
โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันเลยดีกว่ามาเริ่มที่คั่วอ่อนกันก่อนนะครับมาเริ่มที่กลิ่นของเมล็ดกาแฟก่อนนะครับกลิ่นของเมล็ดกาแฟเนี่ยคั่วอ่อนเนี่ยปกติเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึง
ได้ ได้ครับ อืม อ่า
นะครับเราพี่ลองชิมครับก็กลิ่นได้ตามมาตรฐานของกาแฟปกติเลยแล้วก็ค่อนข้างจะพรีเมียมก็คือว่าจะไม่มี
อืม
defect ที่เป็นกลิ่นที่เป็นแบบถ่านไหม้
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยปนเจือปนเข้ามา
ใช่ก็คือก็คั่วอ่อนเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบสม่ำเสมอเนาะ
แล้วก็ถ้าจะดูเมล็ดกาแฟที่ออกมาเนี่ยก็คือจะเห็นว่าจะไม่ค่อยมีเม็ดที่ defect ก็คือเป็นเม็ดครึ่งเม็ดแตกๆมา
เม็ดคือเม็ดแตกเม็ดเป็นลาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บอกได้เลยว่ามันเป็นเม็ดพรีเมียมเพราะฉะนั้นในนั้นก็คือจะเป็นเม็ดที่กลมหมดนะครับไม่ได้มีเม็ดแตกเม็ดเสี่ยงอะไรออกมา
อ่า ใช่ใช่ อืม
นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับว่ารสชาติกาแฟเป็นยังไงนะครับผม
ครับมา
โอเค เริ่มชิมกันเลยครับ
มา มาครับ อืม อืม
เอาผมก่อนแล้วกันนะ
ได้ได้ได้
จะพูดว่าเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยสำหรับเม็ดกาแฟดอยช้างที่คั่วในระดับนี้
อืม อืมอืม
นะครับก็จะมีความเปรี้ยวติดเข้ามาแน่นอนเพราะว่ามันเป็นคั่วอ่อนเนาะแล้วมันก็จะมีความเป็นช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตคาราเมลอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอยู่แล้วที่เป็นเม็ดทรายดอยช้างบ้านเรานะครับก็จะลักษณะประมาณนี้เลยแต่ว่าด้วยความคั่วอ่อนมันก็กลายเป็นว่ารสกาแฟเนี่ยมันก็จะมีความเบอร์รี่ผสมกับช็อกโกแลตคาราเมลรวมตัวกันอยู่ในนั้นบางร้านเนี่ยถ้าหากว่าคั่วอ่อนมากจนเกินไปมันจะเหม็นเขียว
ใช่ อืม อืม
ซึ่งเราจะสัมผัสได้เวลาเราชิมบางคนชอบบางคนไม่ชอบอันนี้แล้วแต่แต่ต้องบอกว่าในนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นที่เหม็นเขียวหรือไม่ได้กลิ่นเหม็นเขียวแบบนั้นเกิดขึ้นซึ่งผมเคยกินกาแฟที่ค่อนข้างจะเหม็นเขียวเพราะมันคั่วอ่อนมาแต่บางคนเขารับได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วบอกว่าอันนี้คือโอเคคือรสชาติเป็นเบอร์รี่แล้วก็
อืม อืม อ่า
balance ดีสำหรับคนที่กินอเมริกาโน่เนี่ยก็ดีเลย
สำหรับผมนะก็คือถ้าที่กินไปเนี่ยตัว
อืม
flavor ของมันเนี่ยก็ช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตจะชัดอยู่นะมันก็จะมีแบบมีเปรี้ยวๆแหละมันก็จะมีเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็ตัว
อืม
body ก็ถือว่า body ไม่ได้หนักมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาบางอะไรเงี้ย body ก็กำลังดีอะไรเงี้ยก็คือ
อืม อืมอืม ครับ
with support หรือว่าแบบความเปรี้ยวอะไรเงี้ยเออมันก็ balance balance อยู่กินได้ไม่เบื่อนะถ้าที่กินตอนนี้จิบได้เรื่อยๆอืม
อืม ไม่เบื่อ มันกินไม่เบื่อที่บอกเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวติดอยู่หน่อยๆทำให้เรากินนานๆแล้วมันไม่เลี่ยนเหมือนกาแฟขมๆบางทีเราอาจจะชอบกาแฟขมบ้างเปลี่ยนไปกินขมบ้างแต่พอขมจนแบบบ่อยๆทุกแก้วทุกๆวันเงี้ยมันจะเริ่มเลี่ยน
ใช่ใช่ อืม อ่า อืม ใช่มันจะเริ่มเลี่ยน
แต่อันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวความ body อย่างเงี้ยตัดกันไปเรื่อยๆทำให้รสชาติที่เรารับก็จะมีความแบบวาไรตี้กว่า
ใช่ เออ
วาไรตี้กว่าแบบคั่วเข้มไปเลยอะไรเงี้ย่นะครับก็ดีครับถือว่าดีเดี๋ยวเราไปกินแบบเย็นกันโอเคเรากลับมาแล้วนะครับอันนี้เป็นชงเย็นแล้วนะก็ไปใส่น้ำแข็งมานะครับก็สาเหตุที่เราต้องกินเย็นเนี่ยเพราะว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปทำให้รสชาติกาแฟมันเปลี่ยนไปด้วย
ใช แบบเย็นกัน ครับ ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินทั้งร้อนทั้งเย็นเพราะบางคนก็ชอบกินร้อนบางคนชอบกินเย็นอย่างเราชอบกินเย็นเพราะขี้ร้อนนะครับ
อืม ใช่ อ่า แล้วก็เมนูเย็นมันจะรู้สึกว่ามันสดชื่นสดชื่นอะไรอย่างนี้ด้วย
สดชื่นกว่าดูเย็นเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับกาแฟที่เป็นสไตล์แบบ fruity berry แบบนี้
ใช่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 
นะครับน้ำผลไม้อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ
เออมันจะเหมือนน้ำผลไม้กินแล้วก็ชื่นใจตอนบ่ายๆอะไรเงี้ย
ใช่กินชื่นใจมาเรามาชิมกันเมนูเย็นนะครับ
มาครับ อืม
ชอบจริงๆเมนูเย็น
เออ
<laughs> เราไม่มีอะไรมากนะ taste note อะไรมันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นก็คือความ
คล้ายๆเดิม
sweetness มันสูงขึ้นด้วยความที่มันเย็น
อืม ใช่
มันเย็นแล้วมันก็จะมีความ sweetness สูงขึ้นมาตามธรรมชาติของมันนะครับแต่ว่าความเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้เจือจางหายไปเลย
ใช่
มันก็จะมีความเปรี้ยวผสมเจือปนมาอยู่แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรากินน้ำผลไม้
ใช่ ดีมาก เออ
ซึ่ง taste note เขาเขียนไว้เลมอนอยู่แล้ว
กินแล้วมัน ใช่ก็สดชื่นนะกินแล้วก็สดชื่น
นะ สดชื่นสดชื่นดี
แล้วก็เออเหมือนผมจับได้ไอ้ร้อนอ่ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่พอตอนเย็นอ่ะตอนปลายๆของ
อืม
after taste แล้วกินเข้าไปแล้วจะมีแบบความเป็นไวน์นิดนึงอ่ะ
อืม นิดนึง
after taste ปลายๆเลย
คืออาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่า process มันเป็น wash process มันก็ไม่ได้มีการหมักอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับมันก็จะค่อนข้าง
ใช่ใช่ ใช่
clean กว่า
ใช่เออแต่รสชาติมัน clean รสชาติมัน clean
แล้วก็นุ่มนวลไม่เหมือนกับ
ใสๆหน่อย
พวก dry process หรือว่าเป็น
อ่า
semi wash อย่างนี้นะครับก็จะมีความหมักเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคครับก็เป็นสไตล์แบบคนเปรี้ยวๆสำหรับคนที่ชอบแบบสไตล์
ใช่ใช่ อืมอืม เออ
fruity
อืม
คนที่ชอบมีกาแฟรสเปรี้ยวหน่อย
ไม่ชอบขมอะไรอย่างเงี้ยมาก
แทบจะไม่ขมเลยดีกว่า
อ่ะจริงๆก็เหมือนกินน้ำผลไม้จริงๆอ่ะ
ใช่ยิ่งกินแบบเย็นเนี่ยก็จะถือว่าแนะนำเลยอเมริกาโน่เย็นเนี่ยถือว่าตอบโจทย์กับคั่วอ่อนแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่กินง่ายกินตอนแบบช่วง บ่ายๆอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันที่คั่วกลางอ่อนกันต่อนะครับผม
กลางอ่อนโอเค ครับ
เรากลับมาแล้วครับกับกาแฟคั่วอ่อน
กลางอ่อน ที่โค้ดซิตี้
ชิมกันนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากลิ่นของคั่วกลางอ่อนเนี่ยถือว่าดีเลย
ครับ ชัดมาก
ผมคิดว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบที่เราชอบอ่ะนี่แค่ยังไม่ได้ชิมนะเนี่ย
ใช่ใช่ โอ้โหแค่กลิ่นลมพัดแล้วเนี่ย
แค่ดมกลิ่นก็แบบมัน balance อะรู้สึกได้เลยว่ามัน
อืม
balance ดีมา
ใช่ นะครับผมด้วยจริงๆถ้าพูดถึงสีเนี่ยก็คือจานจะเข้มกว่าตัวคั่วอ่อน
เข้มกว่าเมื่อกี้จะดำขึ้นหน่อยเมื่อกี้มันจะออกน้ำตาล
ใช่ น้ำตาล
กินเลย
โอ้
ผมว่าละการเตอร์เด่นที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากคั่วอ่อนมันมีความ deep ขึ้นมีความหนักปากมากขึ้นรสช็อกโกแลตเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามลำดับไปความเปรี้ยวก็ลดน้อยลงก็จะมีความ
ใช่ อืม
balance ระหว่าง flavor ที่เป็นแบบนาว fruity กับความเป็น body ความเป็นเข้มข้นของกาแฟอยู่จะขมขึ้นถ้าบอกว่าเอ้ยไม่ชอบกาแฟขมก็คั่วอ่อนดีกว่าแต่อันนี้ก็จะ
อืม ใช่
balance ระหว่างความขมกับความเปรี้ยวมันก็จะติดเปรี้ยวหน่อยๆไม่ได้เปรี้ยวมากครับกินได้ทั้งร้อนทั้งเย็นแบบนี้นะถ้ากินแบบเอสเปรสโซ่ช็อตเลยอะรสชาติออกมามันก็จะมีความเข้มข้นไงแต่ถ้าสมมติว่าเราไปกดเอสเปรสโซ่ซึ่งเป็นคั่วอ่อนเนี่ยเราซดลงไปเนี่ยมันจะเปรี้ยวแบบปี๊ดเลยอย่างนี้แต่ตรงนี้ถ้ากดเอสเปรสโซ่มาเนี่ยถือว่าดีเลย
อืม อ่า สำหรับผมนะคือตัวเนี้ย balance กับตัวที่แล้วช็อกโกแลตชัดมาก
อืม
ปลายมันจะมีขมๆนิดๆหน่อยระหว่างนั้นนะมันก็มีเปรี้ยวเข้ามาด้วยก็คือตาม
อ่า
taste note นะอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลตแล้วก็
ใช่
balance กินแบบร้อนเนี่ยเทนะหนักปาก body ค่อนข้างเยอะแหละ
อืม อืม อืม
โดยรวมแล้วอ่ะถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากไม่ค่อยชอบขมแบบเข้มไปเลยเฮ้ยอันเนี้ย
อ่า เออ ตัวอย่างคือผมเนี่ยปกติเช้าเนี่ยเย็นเอสเปรสโซ่เป็นช็อตเลยส่วนกลางวันจะเป็นอเมริกาโน่เย็นเมกาแฟแบบเนี้ยเหมาะเพราะว่าเช้าก็ยังมีความคงเข้มขมได้กลางวันเนี่ยก็เป็นอเมริกาโน่เย็นก็จะแบบมีความ
อืม อืม อืมอืม
fruity ช่วยได้แล้วก็มีความที่เป็นหนักๆของตัว
อืมอืม
body ของเขาอะช่วยดึงมันก็จะ
อืม
balance กันทั้งเช้าทั้งเย็นอย่างเงี้ยก็เลือกเมกาแฟแบบเนี้ยสำหรับไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับคุณเพราะว่าถ้าสม่มติคุณแบบกินแบบไหนก็ควรจะเลือกเมกาแฟแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช ครับ
ไปอยู่ในครัวของคุณนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปชิมเย็นกันต่อว่าจะเป็นรสชาติเป็นยังไงกลับมาแล้วกับเย็นนะครับก็ใส่น้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้แหละน่าตื่นเต้นผมชอบกาแฟรสชาติประมาณนี้มากเลยถ้ามาชงเย็นน่าจะดีนะแม่เหมาะกับวันอากาศร้อนๆแบบนี้นะค่รับมาชิม
ครับ ใช่ เรียบร้อย ใช่ ใช อืมกลิ่นเนี่ย develop ขึ้นมากเลย
ผมจับอะไรได้เพิ่ม
โอ้ อืม
โคตรชอบเลยถ้าเย็นเนี่ยนะเมื่อด้วยความที่มันเย็นใช่ไหมเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็คือชิมเข้าไปแล้วมันแบบมีความเป็นดอกไม้ออกมา
เออ
มีความแบบผลไม้สุก
ใช่เป็น tropical fruit เลย
ซึ่งดีมากเมกาแฟดอยช้างเนี่ยเราหาเมกาแฟดอยช้างที่มี
ใช่
taste แบบเนี้ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะถ้าจะไปแบบ
อืม
single origin จริงๆนะแบบดอยนู้นดอยนี้ดอยนั้นเนี่ยก็คุณก็ต้องไปตามหาจริงๆอ่ะแล้วก็ต้องหา
อืม อืม
roaster ที่เขาคั่วได้ระดับนี้จริงๆมันถึงจะมีแบบนี้ออกมานะครับเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะมีหรือไม่มีนะแต่ว่าเมื่อกี้ชิมมาแล้วมันมี
ใช่ อืม เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
เซอร์ไพรส์เมื่อกี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันสดชื่นเลยอันนี้ดีดีผมให้เต็มไปก่อนเลย
เออเฮ้ยดี เฮ้ยอันนี้ดีไอ้เมื่อกี้มันดูแบบหนักหนักแบบ body มันสูงอ่ะใช่ไหมแต่พอมันเจอน้ำแข็งเลยมันมีน้ำเข้ามา
ใช่ใช่ เออ
dilute ใช่ป่ะ body แม่งกำลังดีเลยอ่ะ
เออ เออ
พอกินเข้าไปเนี่ยเฉพาะแค่อโรมาที่มันขึ้นมาก่อนใส่น้ำแข็งเฮ้ยอโรมาเปลี่ยนเลย
อืม อื เหมือนความอุณหภูมิเย็นเนี่ยมันเหมือนไปถ่างแล้วมันก็แบบเปิดตรงนั้นให้เราแบบเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแนะนำแหละว่าถ้าสมมติคนที่กินชิมกาแฟที่บ้านให้ลองชิมทั้งร้อนทั้งเย็น
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่
พอรสชาติมันจะไม่เหมือนกันเลย
รสชาติจะไม่เหมือนกันถ้าเทียบกับเมื่อกี้ผมให้อันนี้ก่อนเลยอันนี้ผมอันดับหนึ่ง
เออก่อนเลยเออคอมเมนต์เลย
recommend recommend จริงอันนี้
เอออันนี้ดีอันนี้ดีจริงๆนะครับอันนี้ดีจริงๆเดี๋ยวเราไปกันที่เม็ดถัดไปเป็นเม็ด
เฮ้ยดีมากเลยแบบ เป็นคั่วกลางเข้มหรือว่าเป็น
คั่วกลางเข้ม
ซีวิกเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมาแล้ว คั่วกลางเข้ม
เป็น Full City ครับผม Full City เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คั่วกลางเข้ม
อ๋อเป็น Full City ด้วย
Full City ครับ
โอเคเรากลับมากับตัวคั่ว
Civic ไม่ใช่ เอาคั่ว Full City นะครับเป็นคั่วกลางเข้ม
เออ ที่ผมฮาเนี่ยคือไม่ได้ฮาว่ามุกมันฮานะแต่ฮาในความแป๊กอะ <laughs> Full City นะครับคั่วกลางเข้มมีสีที่เข้มขึ้นกว่าเมื่อกี้กลิ่นเขาก็จะเปลี่ยนไปผลไม้อะไรเงี้ยมันก็จะลดลงถอยลงไปนะครับพิเศษนิดนึงผมเนี่ยชงอันนี้แบ่งเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตมาด้วยก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีชั้น
เออ ตัวนี้ เข้ม ใช่ลดลงเห็นได้ชัด
crema อยู่
เนี่ยครับก็จะเห็นว่ามันมีชั้น crema เนาะเอสเปรสโซ่ก็ crema ค่อนข้างสวยนะ
ที่ว่าผมชงมาเป็นเอสเปรสโซ่ด้วยเนี่ยก็เพราะว่ากาแฟปกติคั่วกลางเข้มหรือคั่วเข้มเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมาทานเน้นในทางด้านนี้ก็คือเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตมาเพื่อคนที่ต้องการแบบความหนักแน่นของกาแฟ character ของเอสเปรสโซ่ที่ดีนะครับมันก็จะต้องมี
เข้มข้น
crema ขึ้นมา
ใช่
crema นี่แหละมันจะเป็นตัวที่กักเก็บพวกแบบกลิ่นอโรมาอะไรทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่ crema นี่แหละนะครับซึ่งถ้าเมล็ดกาแฟเก่านะครับ
ใช่
crema มันก็จะน้อยแต่ว่าเนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูก็คืออันนี้มันอาจจะไม่ได้เต็มฟอร์มเท่าไหร่เพราะว่าเราชงอันนี้มาแล้วไงแต่ว่าตอนที่เรากดออกมาเนี่ยคือจะเห็นว่า
ใช่
crema ของเขาเนี่ยคือเต็มฟอร์ม
ใช่คือเต็มฟองสวยงามนะ
ใช่เพราะว่าเป็นเมล็ดกาแฟที่เพิ่งคั่วมาแล้วก็มีปล่อยการ degas ไว้
เขาเขียนวันคั่วว่าวันที่10ที่เราถ่ายวันนี้วันที่16ก็ประมาณ6วันก็น่าจะ degas ไปพอสมควรละ
ใช่ ปกติก็จะทิ้ง degas ไว้ประมาณอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่งใช่
แล้วก็กลิ่นอะไรเขาก็จะดีขึ้นนะครับรวมถึง
ใช่
crema เนี่ยแต่ถ้าเม็ดกาแฟเก่าเก็บเนี่ยจะสังเกตว่า crema จะน้อย
crema ไม่ใช่น้อยหรือไม่มีเลยอะไรเงี้ย
มาก มาชิมกันเลยส่วนพีก็จะเป็นอเมริกาโน่ร้อนเหมือนเดิมนะครับไปชิมกันเลยครับ
ใช่ครับ โอ้
เม็ดกาแฟที่เป็นคั่วกลางเข้มหรือคั่วเข้มแบบนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับคนที่ชอบความขมความเข้มข้นแบบเหมือนเรากินนมเหมือนกินน้ำเราชอบกินนมบางทีเราบางคนชอบ texture ของนมเพราะว่ามันมีความแบบกลมๆนวลๆมากกว่าเช่นเดียวกันกับกาแฟก็ถ้าเป็นพวกกลางเข้มเนี่ย
ใช่ใช่
body เขาเยอะพอดื่มเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงความมีตัวตนของเขาแล้วก็ยิ่งกินเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเราหนักมันหนักปากมากขึ้นเหมือนมีเนื้อมากขึ้นคนที่เป็นสายเอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะชอบพวกกาแฟคั่วเข้มจะเป็นส่วนใหญ่ที่ผมชงเป็นเอสเปรสโซ่แบบนี้มานะครับเวลาเราชิมเอสเปรสโซ่เนี่ยอยากให้สังเกตนิดนึงถ้าเราชงออกมาแล้ว
ใช่ อือฮึ
crema สวยพอเราซดเข้าไปเนี่ยมันจะมีความซ่าๆนิดนึงที่ปลายลิ้นของเราเพราะว่ามันมีแก๊สเนี่ยมันถูกอัดอยู่ในแก้วกาแฟของเรานะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเอสเปรสโซ่แล้วกันกาแฟตัวนี้ก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบไม่ได้มีอะไรน่าติติงอะไรแต่อย่างใดรสชาติเข้มข้น
อ่า อืม อืม
body ดีกลิ่นก็ยังดีอยู่แต่ว่าความ fruity แล้วก็ความ tropical fruit แบบคั่วกลางแล้วก็คั่วอ่อนเมื่อกี้นะครับก็ลดลงไปแล้วจนแทบไม่มีแต่ว่าก็จะมีความเป็น
อาจจะ
body ความเป็นช็อกโกแลตนะครับสูงขึ้นมา
ใช่ สูงขึ้น เอสเปรสโซ่ผมชิมไปนิดนึงคล้ายกับแบบโกโก้อะ
ก็คือเอาโกโก้ผสมน้ำอ่ะแล้วก็แบบเข้มข้นหน่อยอ่ะเขาจะรสชาติอย่างนั้นนี่เป็นที่มาของคำว่า
โกโก้ผสมน้ำอ่ะ เออรสชาติประมาณนั้น
taste note ที่เป็นช็อกโกแลตไง
ใช่
ก็คือมาจากแบบนี้แหละแบบเหมือนโกโก้อย่างเงี้ย
เออใช่ ซึ่งก็อย่างอเมริกาโน่ร้อนนะ body เขาจะบางลงมาจริงๆ แต่ว่าก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่ แน่นอยู่ แน่นกว่าตัวคั่วกลางอ่อนเมื่อกี้ช็อกโกแลต
อืม
dark chocolate เรียกว่า dark chocolate ดีกว่าแล้วก็เหมือนปลายๆอ่ะจะมีความขมที่เป็นแบบเปลือกส้มอ่ะที่เราบีบแล้วน้ำมันมันออกอ่ะแบบประมาณนั้นอ่ะ taste note เขาก็บอกว่าเป็นแบบ
อืมอืม อ่าอืม
orange peel อย่างเงี้ยนะ
บางทีเนี่ยคั่วเข้มมากจนเกินไปครับมันทำให้ flavor ของความเป็นรสชาติที่เราจะสัมผัสได้เนี่ยมันน้อยลงไปแล้วมันเหลือแต่ความขมอย่างเดียวทำให้กาแฟที่เรากดเอสเปรสโซ่ออกมาเนี่ยมันแบนๆมันจะไม่ดูไม่มีมิติเวลาเราชิมซดไปก็จะขมแบบขมปี๋เฉยๆไม่มีอะไรถ้ามันมีมิติเนี่ยก็จะมีความรสชาติแบบมันไม่ได้ขมอย่างเดียวครับมันมีกลิ่นของอย่างงู้นกลิ่นของไอ้นี่กลิ่นของช็อกโกแลตพุ่งขึ้นมาให้เราได้สัมผัสแต่ก็ต้องบอกว่าเม็ดกาแฟแบบคั่วเข้มแบบนี้นะครับก็เหมาะอย่างยิ่งเลยกับการใส่นมเข้าไปเป็นเมนูนมทั้งหลายนะครับลาเต้คาปูชิโน่แม้กระทั่งเป็น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่
dirty coffee
dirty ก็ได้ dirty ก็ได้
Dirty เนี่ยอันนี้จะเหมาะมากเลยคือถ้าเอาเม็ด dirty แล้วเป็นเม็ดที่แบบคั่วกลางแล้วมันมีความติดเปรี้ยวมานิดนึงเนี่ยเวลาทำ
ใช่
dirty มันจะแปลกๆทะแม่งทะแม่งพอมีความเปรี้ยวนะมันหลุดธีมไปเอาไป
เออ อ่า
adapt ใช้ได้เป็นกาแฟนมได้
ใช่เพราะว่า body เขาค่อนข้างสูงไง
ใช่
ถ้าเรามี body ของนมมาช่วย support มันน่าจะกลมกล่อมเขาเรียกกลมกล่อม
ใช่ ใช่กลมกล่อมโอเคเดี๋ยวไปต่อที่เมนูเย็นกันโอเคครับโอเคเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาชิมเย็นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เมนูเย็นอเมริกาโน่เย็นมา ครับ สีมันก็ดูไม่ได้จางลงนะ
ใช่ก็ดูเข้มอยู่
ก็ยังเป็นแบบดำๆเข้มๆอยู่
นะครับชนครับผม
แต่กลิ่นจะจางเรื่องความขมความไหม้ลงไป
อย่างที่บอกแหละพอมันเย็นแล้วเนี่ย sweetness มันก็สูงขึ้นนะครับบางคนอาจจะชอบรสกาแฟรสนี้ก็ได้นะอเมริกาโน่ที่เป็นแบบค่อนข้างจะออกไปทางขมหน่อยนะครับแล้วก็มี
อืม อืม
body มีอะไรเยอะอย่างเงี้ยก็กินอเมริกาโน่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไปใส่นมใส่น้ำตาลทำให้มันหวานนิดนึงนะครับแล้วก็บวกกับ body ของนมเนี่ยมันทำให้มัน balance ยิ่งขึ้นแล้วก็กินได้อร่อยมากขึ้นนั่นแหละ
อืม อืมเมนูเย็นอ่ะนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงอเมริกาโน่ของเมซอน เออมันแบบคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
body เขาก็ยังอยู่นะแต่ว่าอย่างที่เดนบอกคือ sweetness มันเพิ่มขึ้น
ใช่ก็อันนี้ไม่มี hint อะไรพิเศษแปลกประหลาดไปเมื่อก็ตามคาดนะครับก็เป็นประมาณนี้วันนี้ก็หมดไปแล้วสำหรับกาแฟทั้งคั่วอ่อนนะครับกลางอ่อน
ใช่ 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 อ่อน กลางอ่อนแล้วก็กลางเข้ม
และก็กลางเข้มทั้ง3ตัวเนี่ยที่เราเอามารีวิวกันก็ถือว่าเป็นกาแฟที่ค่อนข้างจะพรีเมียมแหละเพราะว่าอันนี้รีวิวจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ
พรีเมียม ใช่ใช่
คือผมก็ซื้อเม็ดกาแฟดอยช้างมาเยอะแล้วก็ในคลิปของเราที่เม็ดแท้กาแฟไทย
อ่า อ่า
กาแฟดอยช้างอันนั้นเนี่ยก็จะแบบแล้วก็มิติของเขาเนี่ยจะน้อยกว่านี้มันจะแบนมันจะสัมผัสได้ถึงความขมถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมี
อืม
flavor ให้เราได้เลือกเยอะนะครับตั้งแต่คั่วอ่อน
ใช่ ใช่จากระดับการคั่ว
กลางอ่อนกลางเข้มอะไรเงี้ยเราก็ไปเลือกเอาว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงปกติเรากินเอสเปรสโซ่ไหมเรากินอเมริกาโน่เย็นหรือว่าเรากินกาแฟใส่นมอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเลือกให้มันเข้ากับของเรานะครับ
อืม ใช่ตอนนี้ก็คือเขามีขายใน Shopee แล้วมีทั้งระดับการคั่วให้เราเลือกคั่วอ่อนคั่วกลางอ่อนกลางเข้มคั่วเข้มนะครับแล้วก็มีปริมาณให้เลือกด้วยนะครับ100 กรัม200กรัม500 กรัม
อ่า อืม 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 อ่า ใช่ สมมติว่า เราอยากชิมก่อนอย่างเงี้ยเราสั่งมาถุงละ100
อืม
กรัมก่อนนะครับถุงเล็กๆ100
ใช่
กรัมเราชิมแล้วเอ้ยเราชอบสไตล์นี้สมมุติเนี่ยเราสั่งมา3ตัวเลยแล้วที่เราชอบคั่วอ่อนอ่ะเราถัดไปเราค่อยซื้อเยอะขึ้นที่คั่วอ่อนมันก็จะประหยัดเรามากขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินกับรสชาติที่เราไม่ชอบบาง
อืม ใช่ เราก็ซื้อเยอะขึ้นก็ได้ ใช่ ใช่
roaster เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะขายประมาณ250 กรัมซึ่ง 250 กรัมอ่ะมันก็เยอะเหมือนกันนะเป็น10กว่าแก้วนะครับกว่าจะหมดอย่างเงี้ย
อืมได้เป็น basic ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าหมดก็อาจจะเสียดายตังค์หน่อยแต่ว่าข้อดีก็คืออันเนี้ยราคาน่าคบหา
เออ เออ อ่า
แล้วก็ทางร้านฝากบอกมาว่าเขารับคั่วด้วยนะ
ครับ อ๋อรับคั่วด้วย
อ่าติดต่อไปได้เลยนะครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าเรามี green bean ก็คือเม็ดกาแฟที่ยังไม่ได้คั่วเนี่ยส่งไปให้ร้านคั่วได้รับคั่วได้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ ใช่ ได้เลยใช่มีบริการคั่วให้ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ
เออ ครับนึกถึงอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นร้านกาแฟรูปแบบนี้ roaster แบบนี้นะผมนึกถึงคนที่จะตั้งร้านกาแฟ
เออ
เป็นร้านใหม่แล้วอยากค้นหา
ใช่
character ที่เป็นแบบส่วนตัวนะครับอาจจะลองซื้อเมล็ดของเขาเนี่ยมาตั้งต้นดู
ใช่ ใช่
แล้วก็ลองขายดูว่ามันใช่รสชาติแบบที่เราต้องการหรือเปล่า
ใช่
ด้วยความที่เป็นเมล็ดดอยช้างด้วยความที่เป็นกาแฟพรีเมียมราคาเนี่ยมันน่าคบหาคือมันจะไม่เหมือน
ใช่
single origin ซึ่งปกติเขาจะไปขายตามร้าน
อืม
specialty อ่ะมันจะแพงหน่อยเวลาเอามาทำเป็นเม็ดกาแฟ
อ่าใช่ใช่
basic อ่ะมันอาจจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
คุ้มแต่ถ้าแบบเนี้ยก็คือสามารถติดต่อกับทางร้านได้เนาะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้คือร้านเขาเพิ่งมี
นะ
Facebook ให้เราเข้าไปคุยไปแชทกันได้นะครับก็ชื่อ
อืม ครับ
Facebook ก็คือลูกโรสเตอร์นะครับก็พิมพ์ search ใน Facebook ก็เจอเลยเข้าไปดูกันได้
ต้องสรุปแล้วกันว่ามันเป็นกาแฟที่พรีเมียมจริงๆเป็นดอยช้างพรีเมียมจริงๆไม่ได้แบบคุยว่าไม่กาแฟดอยช้างแล้วแบบพรีเมียมแต่ว่าออกมาไม่พรีเมียมแต่ว่าเรามาชิมให้ดูแล้วทั้ง crema ทั้ง
อืม ใช่ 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 อ่า
flavor
flavor
ก็ดีนะครับอย่างคั่วกลางอ่อนอย่างที่เราชอบกันเมื่อกี้ใช่ไหมก็มีแบบ
แล้วก็ อ่า อ่าใช่
flavor ของผลไม้ออกมานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่กาแฟดอยช้างทั่วไปยาก
ใช่ อาจจะหายากนะเออ
แต่อันนี้คือมีให้ชิมกันก็ลองสั่งมาชิมกันละกันนะครับต้องจะบอกว่าเม็ดกาแฟแบบนี้มันก็เทียบเคียงกับเม็ดกาแฟนอกที่เราแบบ
ใช่ ใช่ ผมว่า อืมใช่ใช่
ฮิตๆกันนั่นแหละใช่ไหม
ใช่อย่างไอตัว City เนี่ยที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากเลยตอนที่ใส่เย็นแล้วเนี่ยมันคล้ายกับกาแฟนอกจริงนะ
สนับสนุนกาแฟคนไทยกันนะค่รับเพราะว่ากาแฟไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีมากๆดีขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากกินกาแฟหรือว่ามีเม็ดกาแฟอยู่แล้วแล้วก็อยากรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ยทักมาคอมเมนต์มา
ใช ดีจริงๆดีจริงๆดี แนะนำกันมาได้ครับ
แนะนำกันมาได้หรือใครก็จะเหมือนทางลูกค้าก็ได้นะครับก็คือสนับสนุนเรานะครับส่งเป็นเม็ดกาแฟมาให้เราก็ได้เดี๋ยวเรารีวิวให้นะครับ
ใช่นะครับผม <laughs> ใช่ เดี๋ยวรีวิวให้
ก็สุดท้ายก็คือฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจของเรา After Taste YouTube ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับตอนนี้ก็มีทั้งซีรีส์
แล้ว เทส สุดท้ายนะครับ
Coffee อย่างวันนี้เนาะแล้วก็มี
อ่าใช่
Friendly Keto นะครับแล้วก็มี
คีโต
After Taste After Trip
ใช่
ซึ่งไม่รู้เนี่ยว่าไอ้ After Trip ผมเนี่ยไปเที่ยวมาแค่10 วันเนี่ยจะไปคลิปหมดปี 2022 หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ยังไงฝากติดตามไปด้วยนะช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีไหมอย่างนู้นดีไหมอย่างนี้ดีไหมผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา
ครับ ใช่ขอบคุณจริงๆใช่เราอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ใช่ ใช่ผมชอบมากคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นใน YouTube หรือ Facebook ก็ตามเพราะว่ามันทำให้เราเฮ้ยมีประเด็นนี้ด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่ อ่า
เราก็สงสัยเราก็ไปหาแล้วมันก็ได้คอนเทนต์มาทำแบบนี้ให้ไง
ใช่ เราก็ใช่ก็จะมีคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปอีก
ใช่ใช่ซึ่งเนี่ยต้องบอกว่าหลังคลิปนี้ก็จะมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะก็เกิดจากคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์เข้ามานั่นแหละ
ใช่ใช่ ที่ใช่ถูกต้อง
ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วย
ครับ
ก็วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย